เกี่ยวกันนะ
เกี่ยว ม่วนเว้ย มันแปลว่าสนุกครับพี่
อ๋อนี่คือสนุก
ใช่
อย่าลืมว่าการที่ร้องเพลงเราร้องลูกทุ่งมีความหมายครับ
เพลงลูกทุ่งคือเพลงประจำชาติไทย
ใช่ไม่มีเพลงแขนงใดจะเหมือนเพลงลูกทุ่งบอกเรื่องราวได้ในเพลง มึงอย่าลืมว่าลูกทุ่งนี่ไม่มีวันตาย
ให้สายันไปไหน ไปเลี้ยงหมูจ้างยอดรักเหรอ ว่าไปปลูกผักให้พุ่มพวง
พอ อย่าพูดนะแกอยู่นี่นะ เดี๋ยวแกมานะ คือนักร้องก็อาจจะตายแต่เพลงไม่ตาย เพลงมีความหมาย
พี่นุ้ยร้องได้มั้งหรือเปล่าล่ะครับเพลงของสายันเนี่ยอ๋อพี่เป้าผมชอบ ผมได้หลายสไตล์มาริวันน่าได้สายันได้ผมฟังเพลงทุกแนว
อ๋อเหรอ ร้องได้หลายแนว
ได้หลายแนวได้เป๊ะ
ขอเพลงของอาจารย์ไข่มาริวันนาแต่ว่าให้สายันร้องอ้าว
ให้กูจะร้องได้ไหมเนี่ย
ลองดูสิ
ที่รัก ที่รักมานานแล้วอะจ๊ะ
มานานแล้ว
มาตั้งแต่บุไดอะ
มาแรกพี่เกี้ยนตำริดอยู่นู่นแหละ อยู่เฉยๆนะ
แต่เองมานานแล้วเหรอ
ครับ
แต่เองรู้ไหมเขาอยู่คนเดียวเหงาแย่เลยอ่ะ ไม่มีแต่เองเขาอยู่ไม่ได้อะ แต่เองไม่เอาใจใส่เขาเลยอะ แต่เองไม่รักเขาแล้วเหรอ แต่เองมีคนไหมล่ะใช่ปะ
ไอ้ไรล่ะไอ้เปรตนู่น กูเครียดเยอะโบ้แรกได้ไม่สมหวยเลยกูเครียด
แต่เองไม่รักเขาแล้วใช่ปะ
ป่าจ้าเลย
ป่าจ้ารถรอถูนะ ใช่งั้นนะใจปะ ไม่ปาเก่งปลู
อย่ารู้ละ นะ
ค่ะ พี่ไปทำงานหรอ
ครับ
คิดถึงแย่เลย พี่คะ
ครับ
พี่ไปกี่วันกอบอ่ะ
ฮะ
น้องถามว่าพี่ยันไปกี่วันกอบ
ไปไม่กี่วันหนึ่งอ่าง ใจหรอไม่นานกอบ
ทำเท้าไม่ใช่เรื่องมึงเลยไอ้เฮีย
มันแล่ปลือกูเมื่อในเวีย อ่ะ รู้เวียน้อย โยมันเลี้ยยก จริง ไปทำงาน
พี่ไปกี่วันเล่า
ไปเดือนหนึ่งอย่างน้อย
ไปเดือนหนึ่งเลยเหรอ
ครับ
ไปตั้งเดือนแล้วไม่ทำไรตังไว้มั้งอะ
ทำไมร้อย
ก้อยกันใจตัวเย็นไว้ตาเมียก่อยเวฟมั้ง
ก็กูไม่ใช่ปูอัด น้องก่อนรับก่อนนอนหลังหน้าจะมั่งผู้หญิงต้องรักษาผิวหน้า หน้านี่คือสิ่งสำคัญ สิวขึ้นหมดแล้ว นอนกลางคืนล้างหน้าทุกที่นะน้องนะ
ล้างเดี๋ยวพอดี
พี่ทองนี่พูดเพราะ พูดน่ารักรู้ไหมคะ
ไม่รู้ดังต่ำเปรตได้ ไม่ไปเจอกูนี่เคยเลยนั่งเดียวรับเหล่ากว่าบ้า บ้าบ้าแน่นอนต้องเอาหม้อเลยนะ เจอกูตั้งแต่คู่ไม่ได้หนังนี่ น้อง
ค่ะ
แค่ เพราะฉะนั้นเรามีอะไรเราพึงป้ากันนะน้อง
ค่ะพี่ทอง พี่ทองพาน้องไปเที่ยวตลาดน้ำหน่อยดีคะ
น้องไปไหมพี่ต้องไปเองไม่มีเบียดปาหน้าเลย
เด็กคะ
แค่ น้องกินได้บอกพี่ต้องนะ
ค่ะ
ครับผม กันสวย
ค่ะ
ครับ น้องนะ
ค่ะ
ครับผม กันสวย
ค่ะ
ครับเรามีอะไรพึงป้าใช่น้องนะ
ค่ะ
ครับผม แหมเล่นเปรตเปรต แหมคนรักคนใหญ่เป็นนะยกคนหนังเล่นนะรุ่งสมัยบาพินแหม กูอยากรู้ว่าใกล้ควันว่ากูเดียว มึงอย่ามาโต ครับผม ควันในตายองจับติดไปสักที แหมเล่นมอเจ็บหนูเลยปวดตกลม เลือดมาเองกูเลยอุ้ย
พี่ทอง
กุบ
เจ็บมากไหมคะ
กุบ
พี่ทอง
กุบ ขั้นกุบเร็วไหมกับเพิ่มเร็ว แม่กระปื้มเลยแม่กัดควันเดี๋ยวนี้กูเจ็บ
เจ็บมากไหมคะ
เจ็บหมากับเลือดออกเลยกับ
โถโถโถ
แม่จัด ใช่ แอมกูตกควันหัวย่อยท้อกันแล้ว ก็ปลอบใจมึงปลอบใจกูมตองตองตองโตโตโตไหน แลมบ้าจัน เจ็บจริงเหรอไม่คุมเลยกูได้ปันช่อง ต่อยไปดิต่อยดิ
เจ็บมากเลยเลยค่ะพี่ทอง
ครับ เลือดออกเลยกับพวกเอกเลย
เลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวน้องเป่าให้นะคะ
ไอ้โตเจียงที่คนที่โตว้าว พ่อได้กี่เป่าเจียงตีกันนู่นนะกูไม่กูรักในกับเด็กแกได้เป็นในกูให้เด็กเรียกผีเลยกูให้ชาติกว่าแต่จะยังขี้บาท มึงแต่เด็กอยากผีไอ้แม่เตอ อย่าอยากลุงนะกูจ้างมือปืนยิงเสียเลย รอยแกนกูเลย มึงจำได้ไหมคืนนั้นที่กูเดินรุนรถที่รับแผลกัน รอยเม็ดมันเลยเพื่อน เห็นไหมแหวปั๊มหัวปั๊มยังแหวเข้าไปแล้วพอตึงเปิดบ่อตำไตใส่เจ้ามันว่าเต็มทางไม่ลุงอย่ากูรุ่นเลยกูไม่ใช่เลย ไม่แค่ลูกค้า รุ่นเม็ดแรงแล้วมาตึงบ้านไม่ตึงเรือนตีรุ่น
ไม่ตึงเรือนหนู
อีเจ้าวันสัก18 ปีได้เอ็นกูเดินรุ่นรถแล้วมันตัก
พี่บ่าวไปไหนครับพี่
ปลึ้งเดียวติดขึ้นเองแค่ไหนถึงบ้านมึงเลยนะ ขนาดไม่มันนั่น จอดเครื่องจะบงก็ไม่ดับลาวอัน
ใช่
ก็มาปีอันนั่นก็ติดอยู่ในกาบู
จำปลื้อได้รับ
จอดจะบงว่าเมียเราก็มาตั้งหน้าต่างลบเลวไอ้เปรตปลึงเดียวดับเลย ตั้งแต่บัดนั้นถึงบัดนี้ไม่ติดตีรถกูกันนั้นดับรถเลย
ร้อยคิง หันใจเดินไม่ไกลรถ
ปรับตนนู้น
ใจก็
ปรับตนนู้น
ใจได้ปรัดหรอ อ๋อ
ขึ้นไปเลยแก ยืนแต่ก้อนปลัดใจ ตามบ้าบ้าหรือกูเกลียดตุกตีว่า
แต่มึงขึ้นไปใจตอนนู้นหรอก
ขึ้นไปเอาหลอกก็ไอ้นอกอย่าแม่ม ตามมันโลประเด็นมาถึงตาม เกลียดนี่กูคนตามได้ไม่กินกูเกลียดอีไต อันวันก่อนปอตากูต่อยแม่ยายได้อ้ำ
ใช่
ว่าเจ้ายกขึ้นมากินน้ำร้อนอยู่ยืนอยู่หน้าบ้านพอตาเอ็นกูเตือนเลวไอ้โลกว่า แล้วรับแล้วกูยืนกินน้ำร้อนอยู่พลือ ต่อยได้เลิกบ้าบ้า
ผมนักเร็วกูเลย
พี่นุ้ยได้มาหลายประเทศครับ
ได้แล้วพม่าได้แล้วญี่ปุ่นเกาหลี
ผู้หญิงที่สวยที่สุด
แพ้อิสลาม
อิสลามนี่สวยเหรอครับ
สวยครับตาคม
ตาคม
ครับ คิดดู
เนี่ยอยู่กันไม่ไหวเลย อันคืนวันก่อนได้พวกแก โยโย่กันก็ออกนวดเด็ด กลางหน้าเนี่ย
นวดก้อย
กลาง ไม่เอาแต่เบื่อ ลำบาก เป็นว่า
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยคนมาจีบลุยปะบาดูว่าเป็นไหม เป็นจ้างวิทยุโฆษณา ปฏิญาณไว้แล้วว่าตาเหลือกับพวกเนี่ยก็โยแต่สวนไม่ยอมเอาเคยยอมต้นปะนั้น
ยอมต้น
กา
เหลือกันนานใช่ไหม
ไอ้ก้อนเตียง
อ๋อ ต้นจังแล้วนะ
ทำตายต้นไม่ไว้ก็ได้หลาน คนมากเมื่อคืนนี้นะ
ขอบคุณมากพี่น้องมามาก
ค่ะ เห็นปีมาแต่ไหนอันหลาน
พี่โยไม่ไกลโยกลางกลองหอยโค้ง
อ๋อ แต่รอบบ้านป่าไหนล่ะ
นั่งเลิกคนในตอนนบ
เนี่ยไปไหนต่อมั่งแต่เดี๋ยว
ไปน้อย รับบ้านล่ะ
อ๋อ แล้ว ไม่ใหญ่ยุ่งไรเด้อ
ไม่
อ๋อ คนตกไม้ดันตึนนั่งนี่
ตกพึ่งแรงวันนี้แหละ
เดี๋ยวเย็นไหม
แต่ต จอย
ไม่ตามเลยแบบนั้น จะไปไหนต่อมั้ง
อ๋อ ว่าไม่ไปไหน
ฉันก็จะรอบบ้านตุกเลย
อ๋อ เห็นว่าอยู่หาดใหญ่หน่อย
ไม่รู้อยู่หาดใหญ่ไหนวันไหนหาดใหญ่เลยเดี๋ยว ลืมเลย
ไอ้ไรก็
จะรอบตุกเลยบ้าน
จะอยู่กี่คนล่ะที่บ้าน
ไม่ใกล้นี่ยังแต่จานนี่ไม่ใช่ยังใกล้ ไปเที่ยวอะ
ปีคนใจ จึงนองกันคนยิง ทีนี้เราคนยิงไปบ้านเราคนใจไปบ้านคนยิงกลางค่ำกลางคืน มันน่าเกลียดเผื่อนมันแล่ มันไม่ได้
ใกล้ว่าไม่ได้ ได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่ที่ฉันนี่ แต่ฉันว่าได้ก็ได้ อันรู้กว้างเลยมั้งไหม
ไอ้ไร
อันพอเข้าใจเลยมั้งไหม
ไม่เวะ
พอไม่เข้าใจได้เลย
เออ
ร้อยนะตึนนะ มันรถบดปูนนั่นนะ
ใช่อะ
โบเลย
ไอ้ควาย เนี่ยเต็มนับตื้อควายไปแล้วไอ้บานี่ บุยใต้เอิง ไอ้ข้าวใจไรปึ๊ด น้องอยู่หาดใหญ่ในปีรู้จักเป้จัน บ้านพี่อ้อแม่ดงอยู่อัน แต่เดี๋ยวปีไปตรงเอง
น้องจำทางลบเองได้เลย
อ๋อ คดีกันลบเองโตก็ไม่ปักไปตรง
ลืมเลยนะ
อ๋อ ปลิวปลิวให้ปลิวโจ้ โจ้ยบองล่า แม่มเคยจงหลกดุมคาดกู อ๋อ แม่มจูดใจลังกู บาท
พี่เจอเปิดกับน้อง
ครับ ใจน้องได้กับปีเลี้ยงลากับ แกตาย
อาตมาว่า ที่รับนักร้องหลายคน
ดีแล้วนะ
พอดีอาตมาเดินมาพบกุญแจรถ ไม่รู้ก้องไกลต่ำเล่น ให้มารับไปด้วยนะโยมดอกแจรถมีตีตัดเล็บกัน อาจารย์เล็บยาวไหวตัดแต่ไม่รู้ตัดกลัวเป็นเหตุ รู้ใครตัดมั่งแล้ว
อร่อยพอล่วงนี้
อาจารย์ไปก่อนนะโยม
ครับโชคดีอาจารย์มาแล้วนี่บนสักเพลงดิครับ
พระก็ไม่ให้ร้องเพลงพระร้องเพลงไม่ได้สวดได้ คนที่ไม่ใช่แควนตามแต่ทุกเรื่องก็ไม่ได้
สาธุ
มันแน่นออก
ต้องยอกออกเจกเรติงเจกเรติง มหาลัยหัวชน ลูก มันนรกตั้งจอแล้วกู เห็นไหม หันมึงตีกลองได้ร้องเพลงอ่ะเป็นไหม ร้องเพลงกันไหน ร้องกันตีกันกูร้องไม่ตันกูอบ ร้องเพลงได้แต่ร้องกันโอ้ละ พอลองเล่สักเพลงได้ โอ้ยว้าววิ่งไงวิ่งไงว้าววิ่งไงวิ่งไงวิ่งไง ว้าว วิ่งว้าววิ่งไง ใช่ กลางเปลี่ยนได้ก็อดแม็ด นักร้องเสียงตัวน่ารัก ร้องไปนั่นแหละก็มีกว้างหลัก นักร้องเสียงมันต้องไอ้อ๋อกว้างแล่แหลมแก่นได้กว้างแล่แหลมปลอปริงไม่ใช่ร้องปือร้องเวอร้องว่าอักขระจำเนียงเอิญ มาใจละอาจารย์
วัดพระกลิ่มกลับต่างน้อยโยม
อ๋อ แต่ลงวัดอยู่แล้ว
ลบไม่ตกเลย ไปตรงเตีย
อ๋อ ไปตรง
ไปไม่ตกแล้ว
เนี่ยฉันอยู่วัดน้อย
วัดพระกลิ่ม รถเครื่องยังไม่ไปตรงที่
ไอ้เมือง เอารถเครื่องไปส่งพ่อหลวงที่แกรับวัด ไม่เอาไม่เอาตุกปลาไม่เอาให้300ก็ไม่เอากู ตุกปลาไม่คุ้มเลยวอนข้าวกันรอปลดกันนี่ตายที่นี่หรอก ลูก
ไม่ค่อยคิดที่ช่วยเหลือปลาเลย เดินเองก็ได้เราตำเริมลามาแล้วเดิน เดินตามยาวดอน จูงว่าโจรโกนกับบัว แม่จีคงไม่รู้ตัว ว่าปลาเลี้ยงวัวใจหวั่นไหว เมื่อเจอกับแม่ชี รู้สึกบัดสีเจ็บขี้ทันใด เวลาแม่ชีเข็นข้าวอายไม่โรดใจ ใจล่วงตื่นเธอ เราพระบ้านบ้าน เราพระเลี้ยงวัว ซากรัวจี้ไม่สนใจ เราพระบ้านบ้าน พระลูกวัดไม่สะรอย ไม่โดนใจเหมือนเจ้าอาวาส เราพระบ้านบ้าน
ว่ามากี่คน
อ๋อ มากันสามคน อ๋อ มากันสามคนนะ แล้วลื้อมากันกี่วันแล้วอะ 7 วันแล้วครับ วันนี้ลื้อมากัน 7 วันแล้ว ไม่เคยไม่ใจอ่อนมัวบงผมหรอก ใช่ไปเปิด
ว่า 7 วัน
ทางนี้ลื้อมาลกไรอะ มาทางนี้มาลกว่าขี่เรือมา ใครขี่เรือมานะ ใครว่าขี่เรือมา อ๋อ เดินมานี่ครับ อ๋อ เดินมานะ ครับ ดีแล้ว ดีแล้ว อยากทำงานก็นั่ง ครับ อยากทำงาน ถึงลื้อลอยอยู่บ้านทำอาชีพไรอะ อยู่บ้านผมตัดยางครับ อ๋อ ตัดยาง ครับ ตัดยางนี่ไขขี้หรือว่าไขน้ำอะ ฮะ ว่าลื้อไขขี้หรือไขน้ำ ผมเป็น คือว่าลื้อนั้นไขขี้หรือว่าไขน้ำ ผมประกอบคำรับสารภาพครับ ไซอะ ทำแผน
ทำแผน ทำแผน ประกอบคำรับสารภาพ
ไม่ประกอบเลย ทำแผนดูละ อันนี้ลื้อไขยางแผ่นนะ ครับ อ๋อ ดีแล้ว ดีแล้ว ถึงลื้อชื่อไรอะ ฮะ ว่าลื้อชื่อไร ใกล้ๆ เลยครับ
ว่ามึงชื่อไร
อ๋อ มาจากบ้านกูนึกว่าชื่อไร ลื้อชื่อไรอะ ชื่อหนูนุ้ยครับ อ๋อ โหลลอยเหรอ หนูนุ้ยนี่ไม่ใช่โหลลอย ชื่อไรว่าโหลลอย หนูนุ้ย ตัวว่ามันกุ้งเหล่ากูโหลลอย ตรงคงหลังนู้นชื่อไรอะ ผมนายเท่งครับ อ๋อ นายเพ็งนะ
เจิมสันมางกู นายเพ็ง
ไอ้นุ้ยมึงบอกทีที่ว่ากูชื่อเท่ง มึงเล่นแก่ๆ ได้ ถูกต้อง คือแถวบ้านเราก็เรียกบ่าวดินเท่ง อ๋อ มาเรียงเตียง
มันกลายเป็นลูกบวบ
เลย
มาเรียงเตียง
คงหลังนู้นชื่อชัยวัฒน์
ชื่อชัยวัฒน์
อ๋อ ดีแล้ว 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 ลื้อนี่เป็นคนจงนะ ครับ ว่ามาเถ้าแก่กูไม่ดูแคลน ไม่พูดของมึงว่านี่ว่าไม่เคยถือติดที่ปากนาง คนเราจะยากดีมีจนเราอย่าไปดูหมิ่นเขา อั๊วไม่เคยดอทอกนะ คนเราอย่าไปดอทอกเพื่อน อย่าดูหมิ่นเพื่อน อย่าอาบน้ำเลยนะ บนโลกมนุษย์ใบนี้ เมืองเรานี่อยู่ด้วยความเห็นดอกัน ตาบางเมืองจะสบาย อยู่ด้วยความเห็นดอกัน อั๊วเห็นดอลื้อ ลื้อเห็นดออั๊ว เราพลัดแดกก้อยกันนี่นะ
มาเห็นดูกันเลย ทั้งนั้นไม่ต้องไปหลบเลยกันให้มากมายเสียเวลา ลอยกับ ตุ้งกันนี่รู้เนี่ย อยากยกแค่นี้บางนังกับทำไรอยากยกแค่นี้ก็มีเป็นนักร้องกับจำได้ว่าเป็นนักร้อง อ๋อเป็นนักร้อง คงเป็นนักร้องนี่มันต้องเช่นลีนะเช่นไม่ดีไม่ได้เป็นนักร้อง รู้เช่นลีไหมกระเด็กไม่เมียกระเจ้งอะไรไม่รู้หน่วยไล่กู กว่าดีใจกู ลือเช่นเลียก็ได้เลยครับ ในลงลวงเลยที่รู้ที่บอกนะไอ้หน่วยครับ กูลวงได้อ้ำนะครับกู อ่านลวงแล้วกูเตะกันลูก กันนี้ผมได้เป็นนักร้องตี ลูกเป็นนักร้องถ้าลงดีว่าหลับ ถ้าลงไม่ดีว่าไม่หลับนะ ได้ เฮ้ยนี่ลงเลยกองลงเลยลงไปเลยเป็นน้ำท่วมครับ เฮ้ยลงเลยไอ้นี่ทีนี้กลับมาแกจะรับหนังน้องเดียวไปแสดง ค่าหนังตะลุงก็เกือบแสนแล้วแกเขาติดอยู่เท่าไหร่150เขาขายลูกมะเขือนี่เมื่อก่อน ยังไม่ได้จ่ายตังค์กันอ๋อ เพราะนั้นแน่นอนที่สุด ตอนนี้เดือดร้อน
หรือเราจะทำอาชีพอะไรกันดีเนี่ย การที่จะได้ทำอาชีพการที่จะทำเราต้องเลือกให้มันตรงร่องผมว่าเราเที่ยวร้องเพลง พี่เท่งร้องได้แล้วเพลง
พอได้กับผมเพลงตะร้องผมร้องเพลงอีสานเพลงอีสานมีความหมายมากเพลงอีสานนี่เพราะ โอ้หอมดอกผักแยงยามกว่าแดงคำลงมาแหบแหบเขียดจะนาห้องหยัดกว่าห้องหวนหวนเขียดโคเขียดขาคำเหมือนหมอลำปากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนคนตกมา สู่อีสานเลย
โอ้พี่เท่งร้องได้เหมือนกันพี่เท่ง
ได้ครับแต่ว่าผมไม่เข้าใจท่อนกลางนี่ไม่รู้มันแปลว่าอะไร
ท่อนไหนอ่ะ
ที่มันว่า
มวนเว้ย
มันแปลว่าอะไรมันขอบุหรี่ มันเกี่ยวกันนะ
เกี่ยว มวนเว้ย มันแปลว่าสนุกครับพี่
อ๋อนี่คือสนุก
ใช่ อย่าลืมว่าการที่ร้องเพลงเราร้องลูกทุ่ง
มีความหมายครับ
เพลงลูกทุ่งคือเพลงประจำชาติไทย
ใช่ไม่มีเพลงแขนงใดจะเหมือนเพลงลูกทุ่งบอกเรื่องราวได้ในเพลง
มึงอย่าลืมว่าลูกทุ่งนี่ไม่มีวันตาย
ให้สายันไปไหน ไปเลี้ยงหมูจ้างยอดรักเหรอ ว่าไปปลูกผักให้พุ่มพวงพอ พอ พอ อย่าพูดนะแกอยู่นี่นะ เดี๋ยวแกมานะ คือนักร้องก็อาจจะตายแต่เพลงไม่ตาย เพลงมีความหมายอ่ะ พี่นุ้ยร้องได้มั้งหรือเปล่าล่ะครับเพลงของสายัณห์เนี่ยอ๋อพี่เป้าผมชอบ ผมได้หลายสไตล์มาริวันน่าได้สายัณห์ได้ผมฟังเพลงทุกแนว อ๋อเหรอ ร้องได้หลายแนวได้หลายแนวได้เป๊ะ ขอเพลงของอาจารย์ไข่มาริวันน่าแต่ว่าให้สายัณห์ร้องอ้าว ให้กูจะร้องได้ไหมเนี่ยลองดูสิ
ชีเหลียวเนียงเนียงกว่าจึกขบาโชบาลิโคบังคังจะลังกึง บีเชียลังคังคงกะลังคึงบองกะลึงบึงไข่จะไหลคง บอจีเลียวกะเจียวเหล็กแค่ขลิดไก่ตาลิดบิจลองกองกะไล
ไอ้ร้อย ไอ้ร้อย
จีนแหละมึงไม่รู้จัก กูจะจีนแหละ คนจีน
คนจีน
พี่นุ้ยมาคุยดีกว่านะพี่นุ้ยเคยพูดกับคนจีน
ครับพี่เคยแรง
มาตอนนี้พี่นุ้ยมาคุยดู เผื่อเขาพูดดีรับเราทำงานนะพี่
หวัดดีกับบัง ก็เคยอยู่กับจีน กับจีนอยากบัง
หวัดดีกับโก สวัสดี สวัสดีนะลูกเป็นควยมาแต่น้อย ช่องน้อยกับกงผม ก็ให้ตีเงินอุ้ง
ไอ้ร้อย
แต่ว่ารอลูกไก่คนละกี่น้อย ก็ว่าเป็นไก่มาแต่น้อย ทั้งนั้นลูกเป็นควยมาแต่น้อย ผมเดินทางจากบ้านนอก นี่น้องใจวัดมันลาแม่มาทำไอ้บุญลาลูกลาเมียมาโปรลำบากยากจน พอลำบากยากจนนะครับ เลี้ยวลูกมากันขี้โกงอ่ะกันได้โกงอ่ะกับ เก้ตรงมาตึงขวดมีดตรงนั้นตึงมาเลี้ยวเด็ด ซ้ำใหญ่ป่าชิงโกงหนึ่ง
ไข่สดๆจากความซีพี ใหญ่ดีหน้าแฉง
ไล่ยังเอาแหลมเป่าๆไปดู ทำไรวังๆกันบึงดึด ออนไลน์เพจนู้น สัปเหร่อวัดหลวงพ่อเด่น เปิดเบน หลวงพ้นชวด โอ้ แกใกล้อยู่ลูก
นะ
จ้า
รักเธอจริงๆรู้ไหม
เลยจ้า
จ้า
พี่อย่าแต่รู้ไหมทหารเขาโกรธแล้วนะ
จ้านี่
ค่ะ พี่ยันชอบทำอะไรแปลกๆ
พี่บายอนี่ พี่เอายางรถมากลิ้ง
ไอ้ไรอะ
ล้อเล่นไง
โอ้ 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 อีตายโหงแล้ว ไอ้อันเล่นล้อแหละเปรตเอ้ย นุกเป้ก้อง นะจ๊ะ
ค่ะ
รักมากเลยนะ รู้ไหมว่าพี่ไม่เคยรักใครเหมือนเธอมาก่อนนี้ ผู้หญิงที่พี่รักพี่จะเปรียบเหมือนดวงแก้วดวงมณี
เลยจ้า
จ้า
แล้วถ้าผู้หญิงที่พี่ไม่รักนี่เปรียบเหมือนอะไรอะ
เปรียบเหมือนหน่อไม้แก่
ใช่อะ
แทงตุ้มไง โอ้ หน่อไม้กอนี้แทงวังวังนั้น ว้าว อีจอมามาบังดิด วังไงดิด ก็อย่าบ้างั้นกูแหลมตัวจุก แน่
ค่ะ
พี่บอกตรงๆ เลยว่ารักเธอ
แต่งงานกันเสร็จ จะมีความสุขนะคะ
จ้า
แต่ความรักอย่ารีบร้อนนะคะ มันจะจางเร็ว
ครับ เรารักกันที เรารักกันแบบค่อยเป็นค่อยไป รักกันเรื่อยๆ รักกันเพ้อๆ รักกันแบบมดคันขึ้นนม
ใช่อะคะ
ไต่เต้าไง ก็บอกว่านมกูเลย ไม่รู้เปรตอะไร นะจ๊ะ
ค่ะ
วันนี้คู่บ่าวสาว วันนี้ฉลองมงคลสมรส ร้องเพลงคู่กันหน่อย เอาคาบาวหน่อยน้อง คาบาว ผมเป็นสุภาพบุรุษนะครับ ไอ้ไรบุรุษ
ฉันเป็นสุภาพปัดกรีค่ะ
เจิมเล็ก ทีนี้เจิมเล็ก ผมไม่กินเหล้าไม่สูบยานะ
ฉันก็ไม่เยี่ยวไม่ขี้ไม่ตด
พุ่งขึ้นตายโหง ปะนั้น เจอได้ไหมล่ะ เจอได้ กูปูนเตือกสุบรรณ มันได้ตายตันแล้ว รู้จักกันนะว่ากูเคยพรรคพวกกูพระนู่น เห็นแบง ไม่ใช่พระธรรมดาเว้ย ไปไหนตาลล้อมกันแล้วกันเลย ในยามที่ปองๆ เนี่ยนึกว่าเบี้ยนะ รู้จักกันแล้วคุยรอบเป้า กูนี่แหละปูนเตือกสุบรรณ อย่าร้อย ไอ้ตัวหลังอันโยมันนกเหียกัน เจอได้ไอ้บ่าว เท่ง จันทร์โอชา อ้าว ตกใจใกล้อดเลยกู มานั่งหลังเพื่อนกว่าป้ากินรอบวงมึงนะ กูไปไม่เข้าเลย เราแปรเพราะอะไรคืนนั้น ปิด นะ ผมขอโทษพี่หรอกนะ ผมผิดไปแล้ว
ไม่พรือหรอกมา กับมึงกูไม่ถือ เราพี่น้องกันนะ
ครับ
ผม
เติ้นไม่โกรธ
ไม่โกรธ กูเกลียดไอ้ตัวหลังดู นั่งรถเครื่องนี่ไซนั่งเฉยๆ ไซไม่แลทางบอกคนขับมั่ง ไซไม่บอกคนขับมั่งว่าอีชนคน
มันแหลมเกี่ยวนะ